เออ พร้อมลูบหัวแบบจุใจ
เออเอางั้นนะ
นี่ นี่
ได้
ไอ้นี่คือแบบรางวัลหนึ่งของโปร
แต่แข่งกับน้องเมย์
รางวัล
โมชั่นเลยนะ
ธรรมดาใช่
แต่ผมไม่ใช่แค่โนเมธรรมดาแต่ถ้าหมอปลาเนี่ยได้นี่
เออ
แล้วก็ปิดตา
ติดตาเลยเจอ
ปิดตาแล้วก็ลองจับมือก่อนคุ้นๆไหมจ๊ะอ่าค่อยๆจับไปเรื่อยๆค่อยๆจับทายที่คนนี้หน้าตาเป็นไง
เออได้
มันไม่ดราม่าแล้วเมียตัวเองไม่
จอ
ไม่ดราม่าเมียเมียเขาเอง
เป็นไร
เนี่ยเขาเอง
เมียเขาเองแล้วคุณก็ลูบเลย
ได้
แล้วก็เต็มที่เลย
ดราม่ามันต้องหนีแม่มันไม่แบบลงไทยเนี่ย
ไปไปแล้ว
นี่
แต่เมื่อคืนออกทุกตัวอีกนะผมดูอยู่
โอ้ยนี่เขาจองอมรินทร์ตลอด
ไอ้นี่คือไรอะครับพี่อ๋อไม่ใช่
ตามไปคิด
แล้วก็เบรกนี้จะมีอาจจะพูดถึงความดังของป้านิดหนึ่งอาจจะมีต้องมีเล่าเรื่องว่า อ่าเล่าเรื่องอะไรนิดนึงต้องมียังไงคนก็ชอบเรื่องดีๆ
ครับ
ยังไงก็ต้องพูดถึงความดังของเขาเขาเริ่ม
อะไรวะแว่นอะไรวะ
เปิดยางตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ใช่ ไม่ใช่แว่นไอ้ที่แบบใส่ตาสั้น
เมียมาเนี่ย